มาต่อกันเลยค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เที่ยวสะพานทาวเวอร์บริดจ์ของเราจะพาไปดูตรงกลางสะพานนะคะ ว่ามันจะมีอะไรนะคะ ตรงกลางสะพานเราก็เป็นทางเดินเรียบๆนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้เดินเที่ยวชมนะคะ แล้วก็ตรงกลางมันก็จะมีกระจกใสนะคะ ทุกคน เราก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ข้างล่างเลยนะคะ ก็จะเป็นถนนแล้วก็รถวิ่งผ่านนะคะ เราสามารถที่จะไปยืนตรงนั้น จริงๆเขาไม่ให้เดินเข้าไปในกระจกนะคะ เพราะว่ามันอันตรายนะคะ เราต้องยืนอยู่ข้างๆ แต่ด้วยความที่นักท่องเที่ยวของอย่างเรามันซนอะนะคะ เราก็ต้องเดินเข้าไปดูนะคะ เดินเข้าไปดูยืนดูให้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ท้าทายด้วยนะคะ เสียว โอ้โห มันตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ทุกคน คือแบบมันเสียวขาสั่นมากเลยนะคะ ทุกคน กลัวว่ากระจกมันจะทะลุตกลงไปนะคะ ถ้าเจ้าหน้าที่เข้ามาเห็นคงแย่เลยค่ะ ไม่สะใจนั่งถ่ายรูปนะคะ ไม่พอเอ้านอนเลย ให้มันรู้ไปใคร